หน้ากากไฟ ประพันธ์โดยคนไส้วง บทที่ 32 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ดวงจิตของดลยาคล้ายกับทรงพลานุภาพเพิ่มขึ้น มันคือฌานขั้นสูง แตกต่างเพียงฌานนั้นไม่ได้เกิดจากปัญญารู้ดีรู้ชั่ว แต่มันเกิดจากอวิชชาและอกุศลกรรม การถ่ายทอดวิชาของอดีตคู่ปรับเก่าของฤาษีสุริยเวทคล้ายๆกับการคัดลอกไฟล์ของระบบคอมพิวเตอร์ หรืออีกนัยหนึ่งคือการโคลนนิ่งเอาตัวตนทั้งหมดของฤาษีโอมฤตยูไปอยู่ในตัวของดลยา มันไม่ใช่ลักษณะของอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้กับลูกศิษย์ด้วยความรักและปรารถนาดีต่อศิษย์แต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้คลื่นสีขาวที่พอจะยังมีอยู่ในหัวใจของดลยาจึงถูกคลื่นสีดำเบียดออกไปจนหมด ดวงใจของดลยาจึงเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ห้วงเวลาที่ดลยาสำเร็จวิชาเป็นห้วงเวลาเดียวกับสุริยาราตรีได้กลายเป็นหน้ากากไฟเต็มตัว เหมือนกับเป็นการยืนยันถึงหลักสัจธรรมบางอย่าง มีมืดย่อมมีสว่าง มีชั่วร้ายย่อมมีดีงามเพื่อคานอำนาจกัน ศิษย์รักของกู เสียงก้องของฤาษีโอมฤตยูปลุกให้ดลยาสะดุ้งตื่นจากฌาน หญิงสาวลืมตาแล้วกวาดมองไปรอบๆนาทีนั้นกลับต้องพบกับความประหลาดใจ เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เธอนั่งบำเพ็ญเพียรมาหลายวัน เธอยืนอยู่กลางสนามนาคฤหาสน์ใหญ่โตของพ่อพุธราตรี โสประสาทได้ยินเสียงของโอมฤตยูฤาษีชัดเจน บัดนี้มึงคือตัวแทนของกู สิ่งที่มึงทำเทียบเท่ากูทำ สิ่งที่มึงคิดก็คือกูคิด ดลยาไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเองต่ออย่างคนปกติธรรมดานอกจากรับคำ ค่ะ อาจารย์ปู่ <laughs> เสียงหัวเราะของผู้อยู่ห่างไกลดังกึกก้องหัวใจของหญิงสาว แล้วเธอก็ขยับก้าวเดิน ที่นี่ดูเงียบๆไร้การเคลื่อนไหวของผู้คน ดลยาควรจะมีคำถามผุดขึ้นบ้างว่าเพราะเหตุใดจึงเป็นอย่างนี้ ท่ามกลางความมืดและเงียบงัน ดวงตาของดลยาลุกวาวขึ้นเมื่อปรากฏภาพหนึ่งฉายขึ้นในดวงจิต ภาพของหญิงสาวที่ชื่อแอน ดลยาเคลื่อนไหวรวดเร็วราวหายตัวจนกระทั่งมายืนอยู่หน้าห้องนอนของพุทธราตรีแม้ประตูนั้นปิดอยู่แต่ดลยาสามารถมองผ่านเข้าไปได้ ดวงตาของดลยาแตกประกายอีกครั้งขณะเอื้อมมือจะบิดประตูเปิด เสียงหนึ่งกลับดังแทรกมาเสียก่อน เงียบมากเลยพี่ป๋อไม่มีใครอยู่เลย เสียงของชายคนหนึ่ง ก็ดีสิ เสียงของไอ้หัวเถิกป๋อข่าวคราวที่มันได้รับล่าสุดเป็นข่าวร้ายมันจึงตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อหาทุนรองก่อน ช่วยกันค้นหาสิ่งของมีค่าเว้ยเอาไปให้ได้มากที่สุด ครับพี่ มีเสียงขานรับและเสียงเปิดห้องโน้นห้องนี้เพื่อค้นหาทรัพย์สินสักพักมีคนเห็นแอน พี่ป๋อมาดูนี่ดิ ไอหัวเถิกมาตามเสียงเรียกพอเห็นไปหญิงสาวก็สั่งเสียงรื่นเริง <laughs> สวยด้วยเว้ยเอามันไป ไอ้ปอกับพวกใช้เวลาค้นหาทรัพย์สินอีกไม่เกิน10 นาทีกระบะแคบคันหนึ่งถูกขับเข้ามาจอดขนข้าวของมีค่าขึ้นรถพร้อมกับร่างของหญิงสาวที่เริ่มได้สติ ดลยาไม่ได้ขัดขวางแต่รอดูจนกระทั่งพวกมันขับรถออกไป ความเลวร้ายที่เธอมองเห็นคล้ายกับทำให้ดวงจิตของเธอเบิกบานร่าเริงขึ้น ดลยาก้าวออกไปนอกคฤหาสน์พายุหมุนติ้วมาด้านหลังของเธอแล้วเคลื่อนต่อไปอย่างรวดเร็ว พายุหมุนลูกเล็กๆนั้นเคลื่อนผ่านไปแล้วจึงเห็นว่าไม่มีร่างของดลยาอยู่ตรงนั้น เสียงของแอนร้องดังมาจากรถกระบะคันนั้น ปล่อยฉันนะ <laughs> ไอ้ปอหัวเราะชอบใจมันได้แสดงความหยาบคายกักขระอันเป็นสันดานแท้ดั้งเดิมของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ แอนถูกไอ้หัวเถิกกอดรัดฟัดเหวี่ยงซึ่งต่อให้ลึกๆแล้วหญิงสาวอาจจะชมชอบความสัมพันธ์อันรุนแรงแต่ก็ไม่ใช่กับคนแปลกหน้าแน่นอน แสงไฟหน้ารถสาดจ้าไล่ความมืด ถนนเส้นนี้เปลี่ยว แทบไม่มีรถแล่นตามหรือสวนทาง ไอ้คนขับจึงขับสบายๆไม่ต้องระวังมากนัก ไอ้คนนั่งข้างยังอุตส่าห์เอี้ยวตัวไปช่วยจับแอนให้อยู่นิ่ง เสียงหัวเราะของพวกมันทั้งสามดังลั่นรถ เสื้อแสงของหญิงสาวถูกกระชากติดมือไอ้ป๋อ เรือนร่างอวบอิ่มขาวโพลนยังดิ้นรนน้ำตารื้นด้วยความคับแค้นใจอย่างที่สุด ทันใดนั้นไอ้คนขับถึงกับตาเหลือกเมื่อแสงไฟที่มันเพิ่งปัดขึ้นสูงนั้นสาดกระทบเข้ากับร่างหนึ่งที่ยืนจังก้าอยู่กลางเลนถนนโดยหันแผ่นหลังให้มันจำเป็นต้องเบรกด้วยสัญชาตญาณ อะไรกันวะ ไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้มันยืนขวางถนนพี่ ว่าไงนะ ไอ้ปอลัดจากร่างขาวโพลงของหญิงสาวขณะสมุนที่นั่งคู่กับคนขับกระชากปืนพกเปิดประตูก้าวออกไป ร่างที่ยืนหันหลังอยู่หันขวับมาเผชิญหน้า สมุนไอ้ปอชะงักหน้าเสียไม่เห็นเต็มสองตาว่าคือใคร หน้ากากไฟ มันหลุดปากทั้งที่มีปืนในมือแต่ว่าเพียงแค่ยกร่างของหน้ากากไฟก็ถึงตัว สิ่งนั้นเกิดขึ้นเมื่อมือของหน้ากากไฟที่สะบักเข้าหาก้านคอมันและส่วนศีรษะของมันก็ขาดหลุดร่วงเลือดสดๆพุ่งกระฉูด ราวกับมือนั้นคมกริบไอ้ปอตาเหลือกลาน เฮ้ยนี่เร็ว เสียงคำรามของเครื่องยนต์ดังลั่นล้อหมุนติ้วและพุ่งเข้าหาร่างของหน้ากากไฟ ไม่มีเสียงกระทบใดๆเกิดขึ้นนั่นเป็นเพราะร่างของหน้ากากไฟลอยละลิ้วขึ้นจากพื้นดินราวกับเท้าติดสปริงแล้วเกาะอยู่ที่กระโปรงรถ เกาะแบบแน่นหนึบราวกับมือแปะกาว ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ปอเกิดอาการประสาทรับประทานยกปืนในมือยิง กระสุนทะลุกระจกออกไปเพียงแต่หน้ากากไฟไม่ได้อยู่ให้ยิงแต่ได้กระโดดขึ้นไปเกาะอยู่ข้างบน เพิ่งยิงได้แค่นัดเดียวกระจกด้านข้างของไอ้คนขับก็พลันแตกกระจาย เฮ้ยยา มือหน้ากากไฟยื่นเข้ามาตะปบรถสายไปมา ไว้ เสียงของแอน ไอ้ปอยิงมือหน้ากากไฟหดกลับไปแต่กระจกฝั่งตรงข้ามกับคนขับก็พลันแตกกระจายอีกคราวนี้หน้ากากไฟสอดเท้าเข้ามาก่อน ฝ่าบาทาทั้งสองยันร่างไอ้คนขับกระแทกประตูหลุดพรวออกไปนอกรถร่างของมันกลิ้งหลุนๆตามพื้นลาดยางความเร็วของรถระดับ100 กิโลเมตรกว่าถ้าฟื้นขึ้นมาก็คงพิการ รถสายทำท่าจะพุ่งตกเลนหน้ากากไฟจับพวงมาลัยเอาไว้แล้วนั่งประจำตำแหน่งคนขับได้ทันสายลมกรรโชกเข้ามาในรถผ่านบานประตูที่เพิ่งหลุดออกไอ้ปอตาค้างแต่สติยังยอดเยี่ยม ปืนในมือของมันจ่อหมับอยู่ที่ท้ายทอยของหน้ากากไฟ เสร็จกูละมึงจอดเดี๋ยวนี้ รถยนต์ถูกเบาเครื่องลงแล้วจอดสนิทข้างทางไอ้ป๋อกะยิงทิ้ง ตายหาซะ ความเร็วของนิ้วที่อยู่ในกรงไกกับความเร็วในการเคลื่อนไหวของหน้ากากไฟถ้าในทางทฤษฎีแล้วไม่มีทางจะหลบทันแต่นี่มันเหนือทฤษฎี หน้ากากไฟเพียงเอี้ยวตัวก็คว้าข้อมือไอ้ป๋อหมับ ไอ้ข้อมือกู ฮะ ไอ้ป๋อมีโอกาสเจ็บแค่ตอนถูกหักมือแต่ในพริบตาต่อมาเมื่อสันมือของหน้ากากไฟฟันฉับเข้าก้านคอหัวไอ้ป๋อขาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูด สาวแอนร้องกรีดสุดเสียงก่อนจะสิ้นสติไปในที่สุด นาทีนั้นเองโฉมหน้าของหน้ากากไฟก็เริ่มเปลี่ยนไป คุณพระช่วยนั่นไม่ใช่สุริยาราตรีแต่เป็นฤาษีโอมฤตยูผู้ได้รับถ่ายทอดวิชามฤตยูมรรค วิชาการว่าด้วยความตาย เธอคือดลยา บัดนี้ความน่ากลัวของเธอผู้นี้อยู่ที่การสามารถเลียนแบบใครก็ได้และเป็นได้อย่างแนบเนียนเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจผิดก่อนจะยัดเยียดความตายให้อย่างง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือ นี่แหละคือความน่ากลัวของผู้สำเร็จมฤตยูมรรค ตอนที่แอนลืมตาได้สติขึ้นมาอีกครั้งนั้นก็ถึงกับสะดุ้งแต่แล้วก็โผล่เข้ากอดร่างของคนที่เธอเห็นว่าเป็นสุริยาราตรีเสียแน่นและปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น สุริยาตัวปลอมกอดร่างของหญิงสาวดวงตาแตกประกายวาวไม่ได้มีแววแห่งเมตตาแม้แต่นิดเดียว ไม่เป็นไรแล้วล่ะแอน
มันน่ากลัวจังค่ะพี่
แอนกลัวอะไร
หน้ากากไฟนะคะมนุษย์หน้ากากไฟ
แอนเล่าพลางสะอื้นพลาง ไม่มีหรอกหน้าเรื่องแบบนี้น่ะ
มีจริงๆนะคะแอนเห็นกับตา
หญิงสาวยืนยัน เท่าที่ได้ยินมาหน้ากากไฟฆ่าแต่คนชั่วนะ สุริยาตัวปลอมกล่าว ถ้ามีจริงอย่างแอนว่า
หรอคะงั้นแอน
จริงๆแล้วก็สมควรตายเหมือนกัน
คะ
เธอน่ะสมควรตายดูสิตัวเธอน่ะอยู่กินกับทนายสกลแต่พอลับหลังก็มีผู้ชายอีกคนและพอไอ้คนนั้นตายเธอก็ทำท่ามีใจให้กับสุริยาราตรี สาวแอนผงะเมื่อจู่ๆร่างของสุริยาราตรีที่เธอเห็นได้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นรูปร่างของหญิงสาวอีกคนผู้หญิงคนนี้เธอเคยเห็นมาก่อนว่าเป็นลูกสาวของเจ้าพ่อพุทธราตรี คุณ การเห็นลูกสาวคนเล็กของอดีตเจ้าพ่อพุธไม่มีอะไรน่าตื่นตระหนกเท่ากับการเปลี่ยนร่างจากร่างหนึ่งไปเป็นอีกร่างอย่างกับในหนัง นิสัยแบบนี้ก็ไม่น่ามีชีวิตอยู่หรอก ไม่นะ แอนจะขยับวิ่งหนีแต่ไหนเลยจะทันดลยาเคลื่อนตัวไปขวางมือนั้นกระชากผมจนสาวแอนใบหน้าแหงนหงายมืออีกข้างตวัดเข้าก้านคอขาวผ่อง หัวหลุดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูดหลังจากนั้นหญิงสาวผู้สำเร็จวิชามฤตยูมรรคก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาถ้าฟังให้ดีๆเสียงนั้นคลับคล้ายคลับคลากับกังวานเสียงของฤาษีโอมฤตยูผสมอยู่ด้วย จันฉายถึงกับน้ำตาคลอกับภาพอันประทับใจตรงหน้าหลังพานนายดำกลับมาถึงบ้านลูกเมียของนายดำอยู่พร้อมหน้ากัน พี่ดำนางติ๋วถึงกับร้องไห้ออกมาลูกๆอีกสองคนก็ร้องไห้ระงมตาม เจอหน้ากันก็ดีแล้ว นายดำกอดเมียกอดลูกๆสีหน้าแม้ดีใจแต่สามารถระงับความรู้สึกปีติล้นพ้นไว้ข้างใน ไอ้จันต้องขอบคุณไอ้จันมัน นายดำหันไปทางหญิงสาวลูกๆของนายดำยกมือไหว้หญิงสาว แล้วกันสินะหนูเกี่ยวอะไรด้วย เพราะเองช่วยเหลือข้าน่ะสิไม่งั้นข้าจะได้กลับบ้านหรอ น้าก็พูดเกินไปหนูตั้งหากล่ะถ้าไม่ได้น้าแล้วก็ป่านนี้เสร็จไปแล้ว หญิงสาวแกล้งพูดเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลาย ไอ้นี่พูดจา นะหนูว่าเราไปตั้งหลักที่บ้านพี่สุริยาดีกว่าไหมคะ เนี่ยยังอีกนานเลยกว่าจะสว่างหนูเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย เองคงอยากกลับไปดูว่าคุณสุริยากลับหรือยัง ค่ะ หญิงสาวยอมรับหัวใจนั้นแสดงออกว่าห่วงหาอาทรเขาคนนั้นมากกว่าคำพูดหลายร้อยเท่านัก ข้าเข้าใจ นายดำพยักหน้าก่อนสั่งลูกเมีย ไปเถอะหนูติ๋วลูกๆเราคงต้องย้ายสถานที่อยู่ชั่วคราว ไม่มีใครคัดค้านหรือซักถามพอลำพังแค่ถูกจับตัวไปก็หวาดผวาไม่เป็นอันหลับอันนอนแล้ว ครู่ต่อมารถตู้คันนั้นก็เคลื่อนออกไป รู้สึกว่าคุณสุริยายังไม่กลับนะไอ้จัน นายดำโพล่งขึ้นหลังจากมาถึงคฤหาสน์หลังนั้นส่วนจันฉายวิ่งหน้าตื่นเข้ามาบอก แอนหายไปด้วยจ้ะนะ แสดงว่ามีคนแอบเข้ามา ในดำกวาดสายตามองไปรอบๆห้องโถง เอ็งดูสิไอ้จันมีคนเข้ามาหรือคนเข้าของมีค่าไปจริงๆหรือว่าจะเป็นแอน จันฉายตั้งข้อสังเกต เธอคงฟื้นมาก่อน อาจเป็นไปได้ แล้วพี่สุริยาล่ะ จันฉายหลุดปากเสียงเครือภาพของสุริยาราตรีถูกขังอยู่ในกล่องเหล็กใบนั้นฉายขึ้นกลางใจ ในดำสายหน้า ข้าไม่รู้ ถ้าหากพี่สุริยาเป็นหน้ากากไฟไม่ได้ล่ะจ๊ะนะ เฮ้ยไอ้อย่ามองแง่ร้ายนักสิวะถ้าคุณสุริยาคือหน้ากากไฟ ยังไงเขาก็เป็นหน้ากากไฟเอ็งอย่าคิดนั่นคิดนี่ให้มันใหญ่โตไปเองสิ สีหน้าของจันฉายไม่อาจเป็นปกติได้เลย แล้วเราจะยังไงกันดีล่ะนะ รอไง รอจนกว่าจะเช้าแล้วค่อยว่ากันอีกที รอ ใช่เราต้องรอเอ็งอย่าวู่วามอีกเด็ดขาดไม่งั้นพวกเราจะพังกันหมด ก็ได้จ้ะนะหนูจะรอ ดีฝากเอ็งดูนะติ๋วกับลูกๆของข้าอยู่ในบ้านนะข้าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องชีวิตพวกเราทั้งหมดให้รอดพ้นจากคืนนี้ไปให้ได้ ได้จ้ะนะ หญิงสาวรับคำในดำผลักออกจากห้องโถงนั้นไป ไอ้จันนางงงไปหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย น้าติ๋วถามหญิงสาวเสียงเครือ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะนะหนูรู้เท่าที่น้ารู้นี่แหละ และพวกเราจะรอดคืนนี้ไปได้ไหม รอดสิจ๊ะเราต้องอยู่ต่อไป จันฉายกล่าวน้ำเสียงเข้มแข็งกว่าเดิม เช้าแล้วเสี่ยฮอกับกำนันสงเพ่นมารวมตัวกันที่บ้านของสจ.ท้วมราวกับนัดหมายกันเอาไว้ นั่นเป็นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน คนโดยยิงตัวตายส่วนสารวัตรเถลิงเดชกับพรรคพวกก็เหลือเพียงเท่ากระดูกกองเป็นหย่อมๆ เสี่ยฮอพุ่งขึ้น แล้วลือกันว่าเป็นฝีมือของไอ้หน้ากากไฟ ปัญหาก็คือเรายังไม่แน่ใจว่าหน้ากากไฟคือใครสจ.ท้วมตั้งข้อสังเกต คุณสุริยาคุณสุริยาไง กำนันสงตอบ ไม่น่าจะเป็นไปได้ เสี่ยฮอว่า แต่ผมชักคล้อยตามแฮะแม้ว่าไม่เคยเห็นกับตาแต่เคยได้ยินพวกที่เคยติดตามไอ้หลิมเล่าให้ฟังเหมือนกัน คนคลุมตลาดของถมเอ่ยเสียงเรียบใบหน้านั้นมีร่องรอยของการถูกนายดำชกเมื่อคืนแต่ไม่มีใครกล้าถาม คนพวกนั้นอยู่ไหม กำนันสงถาม ผมอยากได้ความจริงว่าหน้ากากไฟมันมีจริงๆหรือว่ามีคนพยายามสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อแหกตาพวกเรา นั่นสิคุณท้วมคืนยังเคลือบแคลงอยู่อย่างนี้เราตั้งหลักไม่ถูกเหมือนกันนะว่าจะยังไงต่อไป หน้ากากไฟมีจริง เสียงเล็กแหลมหนึ่งแทรกเข้ามาทั้งสามสหายหันขวับก่อนหลุดปากออกมาเป็นเสียงเดียวกัน คุณเล็ก ดุลยาลาตีก้าวเข้ามาในห้องรับรองของบ้านเป็นการมาอย่างเงียบเชียบแม้แต่พวกที่เฝ้าอยู่ด้านหน้านับสิบชีวิตกูยังไม่รู้ คุณเล็กมาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย ฉันไม่ได้ไปไหนนี่คะ ดลยากล่าวพลางขยับก้าวไปนั่งบนโซฟาตัวใหญ่มันกลายเป็นนั่งหัวโต๊ะไปโดยปริยาย ได้ข่าวว่าคุณสุริยากำลังตามหาคุณอยู่ เขาไม่ได้ตามหาฉันเขากำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรเป็นของฉัน แต่เขาจะไม่ได้อะไรเลยแม้ว่าเขาจะเป็นหน้ากากไฟ คุณเล็กว่าไงนะครับ สุริยาราตรีก็คือหน้ากากไฟ หญิงสาวตอบ คนที่สามารถใช้ไฟเผาผลาญศัตรูให้มอดไหม้ได้ภายในชั่วพริบตามันคือไฟบรรลัยกัน ไฟบรรลัยกัน ล้อเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย คุณอากำนัน ดุลยาจ้องหน้ากำนันสง คุณอาคิดว่าคนอย่างฉันล้อเล่นเป็นหรือคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาฉันเคยพูดเล่นกับใครหรือเปล่า น้ำเสียงอันกร้าวกระด้างกว่าเดิมบวกกับสีหน้าและแววตาของหญิงสาวทำเอาสามสหายถึงกับกลืนน้ำลายฝืดคอ แม้แต่ละคนสั่งสมประสบการณ์ในแวดวงมาไม่ต่ำกว่า20 ปีแต่กลับต้องยอมสยบให้กับเด็กสาวเมื่อวานซืนลึกๆแล้วมีความรู้สึกต่อต้านเหมือนกันไม่เห็นว่าดุลยาพยายามจะครอบงำพวกเขา ทว่าอำนาจที่จะต่อต้านนั้นกลับไร้พลังอย่างสิ้นเชิง ดุลยาแสดงความคิดเห็นอะไรพวกเขาจึงทำได้แค่พยักพเยิดหน้ายอมรับการตัดสินใจของเด็กสาวเมื่อวานซืนอย่างยอมจำนน ไม่มีข้อสงสัยใดๆและไม่มีใครกล้าปริปากถามจนกระทั่งร่างของดุลยาก้าวออกไปจากห้อง นั่นแหละทุกคนจึงได้สติมองตากันอย่างงงงัน บ้าชะมัด เสี่ยฮอคำราม ทำไมผมต้องเชื่อเด็กเมื่อวานซืนคนนี้ด้วย นั่นสิ กำนันทรงเห็นด้วย คุณท้วมล่ะ เสี่ยฮอถาม ตกลงเอาไง ผมเองก็ชักไม่แน่ใจ คุณพูดเหมือนคุณกลัวอย่างนั้นแหละ ใช่ ล้อเล่นนาตอนนี้มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของพวกเราด้วยซ้ำเพราะคนที่น่ากลัวอย่างคุณดุยก็ตายไปแล้วนายตำรวจที่เอาผลประโยชน์พวกเราไปกินตั้งมากมายอย่างสารวัตรเถลิงเดชก็ไม่อยู่เหมือนกัน กำนันส่งไร่ยาวสี่หอพยักหน้า กำนันพูดถูกเวลานี้น่ะถ้าเราสามคนจับมือสามัคคีกันเอาไว้รับรองว่านานไหนก็กินพวกเราไม่ลง สจ.ท้วมครางใช้ความคิดอย่างหนัก แล้วคุณดลยาล่ะ ก็แค่เด็กผู้หญิงที่ขาดเสาหลักในชีวิตคนหนึ่ง จริงอยู่เมื่อก่อนพวกเราเกรงใจพอเป็นลูกสาวคุณพุทธแต่เวลานี้จะมีความหมายอะไรล่ะ กำนันพูดมีเหตุผล ถ้างั้น เอ๊ะ เสียงเอะอะโวยวายข้างนอกทำให้สามสหายต้องหยุดชะงัก ใครมาก่อกวนพวกเรา ทั้งสามต่างกระชากปืนพกประจำกายออกมาราวกับนัดหมายเพราะเสียงโวยวายและเสียงร้องโอดโอยภายนอกและผลุนผลันออกจากห้องรับแขกไป อะไรกันเนี่ย สามสหายหลุดปากออกมาราวกับนัดหมายอีกคราหนึ่งพอเหล่ามือปืนคุ้มกันนับสิบมาจากสามซุ้มพากันลงไปนอนระเกะระกะในสภาพที่ดูไม่จืดคล้ายๆถูกซ้อมแต่ถ้าจำนวนของปรปักษ์มากกว่านั้นก็ว่าไปอย่าง นี่ดลยาราตรียืนจังก้าอยู่ตรงนั้นตามลำพัง สามสหายก้าวไปถึงเผชิญหน้ากับหญิงสาวที่พวกเขาตราหน้าว่าเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนหากไม่ทันได้ปริปากดลยาชิงพูดขึ้นก่อน นี่แค่ทดสอบเล็กๆน้อยๆลูกน้องของพวกคุณอาใช้ไม่ได้แม้แต่คนเดียว คุณดลยา ไม่รู้ใครหลุดปากแต่น้ำเสียงนั้นแผ่วเบาฟังดูเหมือนคราง ถ้าเดาไม่ผิดไอสุริยาจะมาพบคุณอาทั้งสามเร็วๆนี้ ฉันจะไม่บังคับหรอกว่าใครจะอยู่ข้างฉันหรือข้างไอสุริยา ดลยาเน้นคำว่าไออย่างชัดเจนเหมือนเป็นการประกาศตัวชัดว่าเธอกับสุริยาไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้ เป็นขณะเดียวกับ น้า จันฉายเดินมารับนายดำที่เพิ่งขับรถกลับมาจากข้างนอกพร้อมช่วยขนเข้าของพรุงพรังออกจากกระบะสภาพดูโทรมเต็มที ขอโทษทีเว้ยข้าเห็นเอ็งหลับอยู่ก็เลยแวบไปซื้อเมื่อก่อนฟ้าสาง อ้อเอ็งไม่ต้องสงสัยว่าข้าเอารถตู้ไปไว้ไหนข้าขับไปจอดทิ้งไว้นอกเมืองนู่นแหละคันนี้ของข้าว่าเพิ่งไปเอาออกมาจากอู่
ดีแล้วล่ะนะ แล้วนาได้ข่าวอะไรมาบ้างล่ะ
คือ ในดำกลับไม่กล้าสู้สายตาของจันฉายคล้ายกับมีเรื่องลำบากใจที่จะพูด
นะ
หญิงสาวขวางทางในดำเอาไว้ หลีกทางเสไอ้จัน
น้ากำลังมีเรื่องปกปิดหนูอยู่นะ
เปล่านี่ ยังไม่กล้าสบสายตา
เมื่อกี้หนูถามน้า
ไม่มีอะไรหรอกสรุปว่าไม่มีข่าวความเคลื่อนไหวอะไร
ไม่จริงใช่ไหมน้า
บ้า
น้าโกหกไม่สนิทดอก หน้าตาน้ามันฟ้อง
เฮ้ย
น้า งั้นหนูจะบอกน้าติ๋วนะว่าน้าแอบชอบแอน
ในดำสะดุ้ง ผู้บ้าบ้า
ก็มันจริงไหมล่ะ
พอพูดถึงแอนข้ามีเรื่องของแอนด้วยว่ะ แต่
พูดเร็วเข้าสินะ
เธอตายแล้ว
ไม่จริงใช่ไหมนะ
ข้าจะโกหกเองให้มันได้อะไรแอนตายแล้วหนังสือพิมพ์ลงว่าคุณสุริยาตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ฮะ
มีหลักฐานบางอย่างตกอยู่ใกล้ศพของแอน
หลักฐานอะไรล่ะนะ
บัตรนักศึกษา
แล้วแอนตายยังไง
ถูกฟันคอขาดกระเด็น
คุณพระ
และเมื่อคืนนี้สารวัตรเถลิงเด็กก็ตายเจ้าพอดุยกับสมุนก็ตายทั้งหมดยกเว้นคุณดุยเหลือแค่ขี้เถ้ากระดูก
คุณดุยล่ะ
ถูกจ่อยิงระยะเผาขน นี่เองตอนนี้คงเบาใจได้ว่าคุณสุริยายังมีชีวิตอยู่และเขาเป็นหน้ากากไฟที่น่ากลัวจริงๆ
นาเชื่อหรือว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของหน้ากากไฟ
ดาบเหี้ยมออกมายืนยันกับสื่อว่าเขาเคยเห็นคุณสุริยากลายเป็นหน้ากากไฟ
ดาบเหี้ยม
หญิงสาวคราง ข้าชักไม่มั่นใจว่าไอ้จัน
ไม่มั่นใจอะไรล่ะนะ
ขณะที่คุณสุริยากลายเป็นหน้ากากไฟเขาสามารถควบคุมตัวเองได้ไหมวะ ในดำถาม คำถามนี้แม้จันฉายเองก็ไม่กล้าตอบ ไอ้จันไหนๆก็พูดแล้วทางไงข้าขอพูดให้หมดเลยได้ไหมวะ
เอาสินะ
ข้าจะพาลูกเมียข้าหลบไปอยู่ข้างนอกส่วนเองก็ไปตามทางของเอง
นะ
ข้าเสียใจว่าข้าไม่อยากเอาชีวิตลูกเมียข้ามาเสี่ยงด้วย หญิงสาวนิ่งอึ้งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างเข้าใจ
ไปเถอะนะ พาน้าติ๋วกับลูกๆของน้าหลบไปให้ไกล
ข้าขอโทษว่า
ไม่เป็นไรหรอกน้า ถ้าหนูเป็นน้า หนูก็คงจะทำเหมือนน้าเหมือนกัน
แล้วเองล่ะ นายดำถาม
หนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
หญิงสาวตอบน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว
หนูจะรอพี่สุริยาอยู่ที่นี่
เอองั้นข้าขอตัวก่อนนะ อ้อ นายดำขยับจะก้าวออก อาหารการกินพวกนี้ข้าซื้อมาให้เองเผื่อเองยังต้องอยู่นี่อีกหลายวัน
ขอบคุณมากจ้ะน้า บุญคุณของน้าหนูจะไม่มีวันลืม
หญิงสาวยกมือไหว้ ไอ้จัน นายดำรู้สึกผิดและรู้สึกเกลียดความคลี่คลาของตัวเองชอบกลแต่ก็นั่นแหละถ้าหากเขาไม่มีภาระอะไรก็คงเลือกที่จะร่วมหัวจมท้ายกับจันฉาย จันฉายยิ้มพยักพเยิดหน้าให้นักเลงรุ่นน้า
รีบไปเถอะน้า
สักพักคฤหาสน์ที่ถูกโอบล้อมด้วยกำแพงสูงลิ่วก็มีเพียงจันฉายอยู่ตามลำพัง จะว่าไม่หวั่นไหวเลยก็ดูไม่เป็นความจริงแต่ความเชื่อมั่นในตัวตนของสุริยายังคงมีมากกว่าเธอเชื่อว่าหน้ากากไฟไม่ใช่คนเลวร้ายไฟของหน้ากากไฟไม่มีวันทำร้ายคนดี